สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle แปด คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคคู่บารมี นาคปรก และนาคแก้วมณี ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า การรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงาน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ สิ่งที่ตั้งใจหรือคาดหวังไว้ท่านจะประสบความสำเร็จดังที่หวังค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือผู้อุปถัมภ์ผู้มีอุปการะคุณยังคงให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านอยู่เสมอ และไม่ว่าตัวท่านจะทำธุรกิจหลัก งานหลัก งานประจำ หรือธุรกิจเสริม งานเสริม ก็จะนำมาซึ่งเงินทองมาสู่ท่านตลอดทั้งเดือนค่ะ ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกล อันเนื่องมาจากการทำธุรกิจการงานด้วยนะคะ แต่ตัวท่านจะมีความจุกจิก มีความหงุดหงิดหัวใจ อันเนื่องมาจากความขัดแย้งภายในธุรกิจการงาน ภายในองค์กร ภายในบริษัทที่ทำ ซึ่งเป็นความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือมีโอกาสขัดแย้งกับคนที่ทำธุรกิจ ทำสาขาอาชีพเดียวกันกับท่านได้ค่ะ และขอให้ท่านรอบคอบ ระมัดระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การทำธุรกรรมต่างๆ การทำเอกสารต่างๆ อาจเกิดการผิดพลาดหรือมีปัญหาให้ท่านต้องตามมาแก้ไขในภายหลังได้ค่ะ ไพ่เองก็แนะนำให้ท่านหาเวลาทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด ถวายหลอดไฟพร้อมชุดติดตั้ง ถวายธูปเทียน และน้ำดื่มบริสุทธิ์แก่วัด หรือตามสถานที่ที่ขาดแคลน จากนั้นให้อุทิศบุญกุศลให้กับตัวของท่านเอง ให้กับเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาตัวของท่านอยู่ รวมถึงอุทิศให้กับดวงจิตทิพย์ของเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ที่ส่งผลร้าย หรือว่าคอยขัดขวาง สร้างปัญหาอุปสรรค สร้างความไม่ราบรื่น ในธุรกิจการงานของท่าน ขอให้อโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป เพื่อเป็นการสะสมบุญกุศล และเป็นการเพิ่มบารมีให้กับตัวของท่านเองค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาควินิจฉัย นาคคายพิษ และนาคแก้วมณี ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ในเดือนนี้แม้จะมีรายรับเข้ามาหลากหลายช่องทาง หรือมีรายรับเข้ามาจำนวนมาก แต่ท่านก็มักจะต้องหมดไปกับการสนับสนุนช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ เพราะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านมากในช่วงนี้ค่ะ บางท่านมีโอกาสเสียเงินให้กับเพศตรงข้าม เพราะความสงสาร เพราะความเห็นใจ หรืออาจโดนหลอกให้เชื่อ ยังไงก็ขอให้ท่านระวังประเด็นนี้ไว้นะคะ ในเดือนนี้ผู้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ก็มักจะเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า มีความอาวุโสกว่า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่าน ที่ในเดือนนี้จะต้องมีการติดต่อสื่อสาร หรือเจรจาอะไรบางอย่าง กับผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือมีความอาวุโสกว่า หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะประสบความสำเร็จและได้รับผลประโยชน์กลับมาค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคต้องมน นาคบัลลังก์และนาคแก้วมณี ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบเลือด และอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆของร่างกาย ให้ท่านระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของท่านไว้ในเดือนนี้ค่ะ เพราะมีโอกาสที่ท่านจะเกิดการทะเลาะวิวาท หรือมีปากเสียงกับคนรอบข้างได้ ไพ่เองก็แนะนำให้ท่านหาโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวก และตามกำลังศรัทธาของท่าน รวมถึงไพ่ก็แนะนำให้ท่านสวดมนต์เจริญภาวนา ทำสมาธิ และอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวร ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ที่ส่งผลไม่ดีกับท่าน หรือสร้างปัญหาอุปสรรค สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่าน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้อโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับตัวท่าน ขอให้ท่านจงมีความสุขกายสุขใจ การงานธุรกิจใดที่ได้จับได้ทำ ก็ขอให้มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีเงินมีทอง เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ มีชีวิตที่ราบรื่น มีความรักที่มีความสุขสมหวังค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภหาเวลาและหาโอกาสทำบ่อยๆนะคะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคผจญครุฑ นาคเนรมิตเมือง และนาคแก้วมณี ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า คนโสด สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่าน รู้สึกมีความสุขดีกับการครองตัวเป็นโสดค่ะ หรือยังไม่อยากคบหาใครในช่วงนี้ ในช่วงปลายเดือน คนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภ ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำใครบางคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี นิสัยดี มีความคิด มีอุดมการณ์ มีทัศนคติที่ดี ให้ท่านทั้งสองได้ทำความรู้จักกันค่ะ และท่านทั้งคู่จะได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน ความสัมพันธ์จะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วงต้นเดือนท่านมีโอกาสที่จะเกิดความเหนื่อยใจกับเรื่องของความรัก มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือได้รับความทุกข์ใจจากคนรัก จนชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่าน อาจมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเลิกรา หรืออยากห่างกันสักพักก่อนค่ะ แต่ว่าช่วงปลายเดือนปัญหาความรัก หรือปัญหาครอบครัวที่ท่านประสบพบเจออยู่นั้น จะค่อยๆดีขึ้น ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย เข้ามาช่วยสมานแผลใจ สมานรอยร้าวให้กับท่านทั้งคู่ค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพฤษภ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle แปด พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ